สวัสดีครับ ไม้สะสมไม้ใบ บางกะจะจันทบุรีครับ วันนี้ จะมา นำเสนอนะครับ การผ่าตาพืชตระกูลโคโลคาเซียนะครับ ในกระถางนี้ก็คือ โคโลคาเซียโมจิโต้รีเวิร์ดนะครับ เนื่องจากแม่เขาทรุดนะครับ ก็เลย ทำการผ่าตานะครับ แล้วก็ งอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเพิ่งเอาออกจากถุงอบนะครับ อันนี้คือถุงอบเขานะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตานี้งอกนะครับ ผ่าไปทั้งหมด 1 2 3 7 ตานะครับ ตอนนี้งอกมา 2 4 2 4 6 7 ตางอกมาทั้งหมด 5 ตานะครับ อีก2ตายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โมจิโต้รีเวิร์ด ก็เดี๋ยวผมจะอบต่ออีกสักหน่อยนะครับ ให้ต้นเขาแข็งแรง มีรากพร้อมที่จะหากินแล้วก็ย้ายไปลงกระถางครับผม นะครับ วัสดุที่ใช้ชำนะครับ ด้านล่างนี่ผมจะลองด้วย หินภูเขาไฟนะครับผม ผสมพีทมอสนะครับ แล้วก็ผสม ขี้ไส้เดือนนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็เอา ตาที่ผ่าเนี่ย พอผ่าเสร็จก็ไป ล้างยางหรือแช่น้ำยาเร่งรากอะไรพวกนี้หน่อยนึง <coughs> แล้วก็เอามาผึ่งให้แห้ง มาวางแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็อบนะครับนี่ผมอบได้ประมาณ 7-8 วันครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก <coughs> ของเพื่อนๆนะครับ ถ้า เกิดมีต้นแม่ของตระกูลโคโลคาเซียที่ ยุบไปหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ให้มาผ่าตา คล้ายๆกันการทำของบอนสีครับผม โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม ผ่าใหญ่ๆไว้หน่อยก็ดีครับ ข้อเขา ตาเขา นะครับ ครับผมวันนี้ก็คร่าวๆ EP นี้ นะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีสวัสดีครับ